สวัสดีครับ ผม นพดลสุวรรณเกต เจ้าของบริษัทสงวนอุตสาหกรรมอาหารจำกัด ผลิตภัณฑ์ของเราที่ผลิตอยู่ทุกวันนี้มี 3 กลุ่มหลักๆ คือกลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มขนมปัง มีขนมปังแซนด์วิชขนมปังกรอบ และกลุ่มที่ 2 ก็เป็นพวกกลุ่มชุบทอด เกล็ดขนมปังชุบทอด แล้วก็แป้งชุบทอด แล้วก็แป้งทำขนม กลุ่มที่ 3 ก็คือเป็นพวกขนมปังไส้ต่างๆนะก็เราเน้นคุณภาพอยู่แล้วฮะตอนที่ผลิต พูดถึงตัวขนมปังปอนก็ จะมีความนุ่มแล้วก็สะอาดถูกหลักอนามัย แล้วก็ถ้าเป็นพวก กลุ่มชุบทอดก็จะมีเกล็ดขนมปังของเราก็ ชุบแล้วจะไม่อมน้ำมัน แล้วก็จะกรอบได้นาน เช่นเดียวกันกับแป้งทอดกรอบไม่อมน้ำมัน อย่างแป้งทำขนมก็คุณภาพก็เป็นเกรดที่นำเข้ามา เราเน้นเครื่องจักรที่ทันสมัยเรื่องความสะอาด ทุกขั้นตอนเราควบคุม ความสะอาด มาตรฐาน ได้ตามหลัก หมดทุกขั้นตอนนะครับมาตรฐานของเราได้รับก็มีอย.ฮาลาลมีทั้งเพจ Facebook ทั้ง LINE สั่งซื้อโดยตรงได้ฮะตามที่เบอร์ 086 491 6347 ครับ